Don't stop, keep the rhythm coming. Don't stop.
สวัสดีครับ YouTube ตังกุยตังกุยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2025 หรือว่า 2568 นะครับลิเวอร์พูลนะครับเตะ 5 เกมชนะรวด แพ้แล้วนะครับ หงส์ปีกหักแพ้นัดแรกนะ ก็จะเป็นเกมที่เราจะมาคุยกันในวันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเกมในพรีเมียร์ลีกมันยากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แฟนบอลลิเวอร์พูลผมมีความรู้สึกจับอารมณ์ บางอย่างได้ของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะ มันเป็นวันที่แจ็คพอตแตกหมายถึงว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันถูกดึงกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงว่าไอ้ 6-7 เกมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลถือว่าทำได้ดีนะ สุดท้ายเร่งเครื่องชนะได้เนี่ยทำได้ดีนี่ถือว่าดีอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่ามันมีหลายเกมมากที่สุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้ 3 คะแนน สุ่มเสี่ยงมากที่จะเสมอ แต่ว่าชนะ ทีเนี้ยเมื่อวานนี้มันมาเกิดขึ้นนะครับ สุ่มเสี่ยงมากที่จะไม่มีแต้ม แล้วมันก็ไม่มีแต้มจริงๆ มันคือผลการแข่งขันที่สะท้อนมาจาก การเล่นในสนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งหลักกันใหม่ ผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ย หลายคน ไม่ได้ถึงขนาดซีเรียสมากกับความพ่ายแพ้เกมนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะทีมก็นำจ่าฝูงอยู่ด้วย แต่ว่ามองเห็นความผิดพลาดจุดบกพร่องที่เดี๋ยวต้องรอดูว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยจะหยิบไปแก้ไข ได้ดีแค่ไหน รวมไปถึงการตอบสนองของ นักเตะด้วยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอเชลซีเป็นเกมที่ท้าทายมากๆนะ ก็อยากจะชื่นชม โอลิเวอร์กลาสเนอร์แล้วก็ลูกทีมของเขานะคริสตัลพาเลสโอ้โห แสดงเห็นว่าเขาเป็นของจริงทั้งตัวเขาแล้วก็ลูกทีมเล่นได้ดีมาก แล้วก็ไม่แปลกเลยว่าทำไมคริสตัลพาเลสยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้นะครับ ตอนนี้ 20 ทีมของพรีเมียร์ลีกเหลือทีมเดียวแล้วที่ยังไม่แพ้ใครก็คือคริสตัลพาเลสนะแล้วพาเลสเองเนี่ยก็เพิ่งจะเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้ในศึกชิงโล่คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับเสมอ 2-2 แล้วยิงจุดโทษชนะ เพราะฉะนั้นเวลานี้พาเลส ไปได้สวยมากๆนะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเตะที่เซลเฮิร์สพาร์ค ไปดูการจัดตัวกันก่อนนะครับไม่ได้มีอะไรผิดคาดนะสำหรับการจัดตัวของทั้ง2ทีม คริสตัลพาเลสเจ้าบ้านเนี่ยก็มีชองฟิลิปมาเตต้าเป็นกองหน้าตัวเป้าอิสมาอิลาซาฟิตแล้วพร้อมแล้วนะครับก็ลงมาเล่นเป็นตัวจริงตัวหลักนะครับหายไป3นัดซามาปุ๊บคนที่จะกระทบก็คือไดจิคามาดะเพราะว่าไดจิคามาดะเนี่ยขยับขึ้นมาเล่นกับเยเรมี่ปิโน่ พอซามา คามาดะก็ต้องขยับลงไปยืนกองกลางก็ไปยืนคู่กับอดัมวาตันคนที่หลุดไปเป็นสำรองก็คือวิลฮิลส์นะครับ เนี่ยทีมของพาเลสไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเล่นนักเตะกลุ่มที่มองเห็นชัดๆเนี่ยมีอยู่กลุ่มหนึ่ง วิงซ้ายไทลิกมิเชลวิงขวา ดาร์ดี้บุนยอสแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนคริสริชาร์สมาร์คซองลาครัวสแล้วก็มาร์คเกอีผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันชัดเจนนะครับก็การจัดตัวของ โอลิเวอร์กลาสเนอร์แล้วก็รูปแบบการเล่น 3-4-2-1 แล้วเล่นได้อย่าง เรียกว่าเข้าขารู้ใจแล้วช่วยกันเล่น เล่นดีมากนะครับ ส่วน liverpool เนี่ย ก็มีอลิซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวานี่ใช้คอนเนอร์แบรดลีย์นะแบ็คซ้ายใช้มิลอสเคอร์เคสนะครับคู่เซนเตอร์แบ็คก็ยังเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้กับเฟอร์จิลฟันได อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กับไลอันกราเฟนแบกก็เป็นคู่กองกลาง โซโบไปไหนโดมินิกโซโบสไลเล่นเบอร์10เล่นเบอร์10เวียสไปไหนเวียสไปเล่นปีกซ้ายครับ กักโปไปไหนกักโปสำรองครับเกมเมื่อวานนี้อาร์เนอร์สล็อตจัดตัวแบบนี้นะครับซาร่าก็ขวาแล้วก็หน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิซักเพราะนั้น ประกาศตัวออกมาเนี่ย เดอะคอปหลายคนก็ อยากเห็นทีมชุดนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือไม่ปลื้มกับการเล่นของโกดี้กักโบหลายคนบ่นว่ากักโบต้องนั่งสำรองได้แล้วเอาใครมาเล่นแทนดีล่ะลีโอเอ็นกูโมอาลีโอก็แสดงให้เห็นว่าในเกมคาราบาวครับกับซาแฮมตันเนี่ยเป็นตัวจริงแต่ว่า เขาไม่มี Impact กับเกมเลย อ่ะหรือว่าเป็นใครดีเคียซ่าไหม แต่ว่าเกมนี้เคียซ่ายังนั่งสำรองไปก่อนแล้วสล็อตเลือกใช้โฟเรนเวียสนะครับ ทีนี้ถามว่าเกมเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าไม่ดีเลยครึ่งแรกทั้งครึ่งเป็นของคริสตัลพาเลสอลิซงเบเกอร์ช่วยทีมได้เยอะมากในครึ่งแรก มีป้องกันจังหวะสำคัญสำคัญในชนิดที่เรียกว่ามันต้องเข้าเนี่ย มันต้องมี3ครั้งนะ น่าจะแบบไม่ต่ำกว่า3ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่รวมประตูที่เสียไปในนาทีที่9นะครับคือเกมของ liverpool ดู ไม่แน่นแล้วก็ไม่ได้เร็วซึ่งเป็นเรื่องปกติครึ่งแรก liverpool ก็จะเล่น ค่อนข้างจะรัดกุม ไม่แบบผลีผลามไม่ได้เล่นบอลเร็วเกมเร็วยกเว้นว่าถ้าคุณมาเปิดแรกด้วยกันเนี่ย อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งมันเกมมันจะเร็วตามธรรมชาติ แต่พาเลสก็ไม่ได้ว่า จะมาเปิดหน้าแรกอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าพาเลสเข้าหาเข้าถึงเข้าชิดไม่ให้ liverpool ได้เล่นง่ายๆ แล้วก็ช่วยกันเล่นมี double team ในนาทีที่9เนี่ยลูกเตะมุม liverpool เสียประตูนะครับเป็นลูกเตะมุมโยนมาแล้วกราเฟนแบกเนี่ยมงผิดเหลี่ยม นะโยนมาจากทางซ้ายพอมงผิดเหลี่ยมมันกลายเป็นไปตั้งให้อิสมาลาซายิงจ่อๆซานี่ยิง liverpool อีกแล้วนะครับยิง liverpool บ่อยจริงๆตั้งแต่อยู่วัตฟอร์ดแล้ว ก็เท่ากับว่า liverpool เนี่ยเสียประตูก่อนเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะ ก็จะเป็นโจทย์แล้วว่า liverpool เสียประตูก่อนเนี่ยจะกลับมาได้ไหมในซีซั่นนี้นะครับ จังหวะนี้เนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปมันก็มีภาพช้ามาให้เห็นว่าบอลลูกนี้มันโดนไทริกมิเชลออก นะครับไม่ใช่คอนเนอร์แบรดลีย์ลูกออกหลังเนี่ยลูกนี้มันน่าจะเป็นลูกตั้งเตะจากประตูแต่ว่าผมว่า มันจะไปจริงจังอะไรขนาดนั้นก็คงไม่ได้โอเคมันก็ไม่น่าเสียเตะมุมแหละแต่ว่ามันเป็นลูกที่เห็นยากนะครับเห็นยากมากแล้วเหลี่ยม มันบังผู้ตัดสินอยู่ด้วยนะลูกนี้ผมไม่ได้ติดใจอะไรคือมันมีจังหวะได้มีจังหวะเสียลิเวอร์พูลก็เคยได้อะไรแบบนี้เพราะนั้น อันนี้ก็ มันต้องยกประโยชน์ให้กับ ความยากในการมองของกรรมการมันไม่ได้แบบเห็นชัดๆอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ก็เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลเสียประตูในลักษณะนี้2เกมติดแล้วในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยวาตารุเอนโดก็หม่งผิดจำได้ใช่ไหมฮะโยนเตะมุมมาหม่งผิดเหลี่ยมแล้วมันกลายเป็นไปตั้งให้คู่ต่อสู้เนี่ย2เกมติดเลย นะเป็นภาพเดิมเลย แล้วก็ถ้า มองไปรายตัวเนี่ยนะครับ คือไม่มีใครเด่นสำหรับลิเวอร์พูลนะสำหรับพาเลซเนี่ยเด่นแทบทุกคนเลยวิงซ้ายวิงขวากล้าเติม กลางเล่นหนักแน่นดุดันนะครับข้างหน้าป่วนมาเตต้าเนี่ยแล้วเกมเนี้ยเขาเล่นงานโกนาเต้แบบ โอ้โหเผาเกรียมเลยอะนะครับมาเตต้าไม่ได้เป็นคนที่มีความเร็วแบบเป็นปีกจัดจ้านไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าแต่ว่าเขาไม่ได้ช้าแล้วเขาแรงปะทะดีพิงกันชนกันเนี่ยอีบูไม่ได้เปรียบนะครับเพราะมาเตต้าตัวใหญ่แล้วเขาไวด้วยเท้าไวกว่า โอ้โหต้องบอกว่าเกมในครึ่งแรกนี่โกนาเต้โดนมาเตต้าเนี่ยเรียกว่า ไปไม่เป็นเลยนะครับมีจังหวะสกัดได้เหมือนกันทำได้สวยเนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่าในภาพรวมเนี่ย เป็นการดวลที่เขาแพ้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่อีบูคนเดียวคือมันมีจังหวะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลจ่ายบอลผ่านบอลผิดพลาดกันหลายครั้งบอลมันไม่ค่อยเคลื่อน ให้บอลง่ายๆเนี่ยบางที มันผิดหรือว่าโดนแย่งนะครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีเลยก็เนี่ยมีอลิซงคนเดียวอ่ะ ที่ดีแล้วก็ช่วยทีมได้ตามมาตรฐานของเขา แม้แต่ฟานไดเองยังมีจ่ายพลาดนะครับ ซาร่า ยังมีจังหวะที่ครอสบอลไปไหนก็ไม่รู้อะได้บอลโยน ไม่มีเป้าหมายเลยเนี่ยมันมีภาพแบบนี้ที่เกิดขึ้น นะแล้วคริสตัลพาเลซลุยขึ้นมาเนี่ยบอลไปถึงเส้นหลังเนี่ยหลายครั้งมากนะโดยเฉพาะทางฝั่งซ้ายทางฝั่งปีกซ้ายของเขาอะแบ็คขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ เป็นเกมที่หนักของคอนเนอร์แบรดลีย์นะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับการรุมขึ้นมาของไทริกมิเชลเยเรมี่ปีโน่เนี่ย บอลสุดท้ายมันทะลุไปถึงเส้นหลังได้หลายครั้งอยู่ เพราะนั้นมันก็ไม่แปลกว่าทำไมช่วงพักครึ่งเนี่ย อาร์เนอ สล็อตเปลี่ยนเลยนะครับถอดเอาแบรดลีย์ออกแล้วก็ถอดแบรดลีย์ออกส่งกักโปลงมาคือมันเป็นเรื่องแท็กติกด้วยทีมตามหลังอยู่ด้วย แล้วก็โดนเจาะทางขวาเยอะด้วยทางแบ็คขวาเนี่ยก็ต้องปรับ ปรับยังไง ให้ทีม มีโอกาสในเกมรุกมากขึ้น ก็ถอดแบรดลีย์ออกส่งกักโปลงมาคนละตำแหน่งกันเลยครับแบ็คขวากับปีกซ้าย ถอดแบรดลีย์ออกกักโปลงมากักโปไปยืนปีกซ้าย ปีกซ้ายก็ไปชนกับเวียสเวียสขยับมายืนเบอร์10เบอร์10ก็ไปทับกับโซโบครึ่งหลังเนี่ยสิ่งที่มองเห็นคือ liverpool พยายามเล่นบอลที่มันเร็วขึ้น พยายามมีบอลที่มันกล้าเสี่ยงมากขึ้นโดยเฉพาะหลังจากที่เคอร์ติสโจนส์ลงมา ก็จะมีบอลที่ แทงขึ้นหน้า แบบกล้าๆเล่นน่ะมีประตูตีเสมอ 1-1 ก็มาจากจังหวะที่ liverpool เซตบอลขึ้นมาแต่ว่านาที 87 แล้วนะ เซตบอลต่อขึ้นมาแล้วบอลเนี่ยมาถึงโจนส์โจนแทงขึ้นหน้า ผมไม่แน่ใจให้กับน่าจะให้กับกักโปแล้วก็บอลก็เคลื่อนกันต่อสุดท้ายจากซ้ายมาขวาฟริมปงตอนนั้นลงมาแล้วก็คืนมาให้กาเฟนแบกกาเฟนแบกโยนเข้าไปแล้วโยนลูกนั้นถือว่าโยนดีนะกองหลังพาเลสเนี่ยตำแหน่งมันดีแล้วมันทำให้คริสดิชาร์ดเขา ตัวเขาหม่งไม่ถนัดกลายเป็น ล้มแล้วหม่ง บอลมันก็เลยไม่มีน้ำหนักกลายเป็นไปตั้งให้เฟเดโกคีเอซ่าตอนนั้นก็เป็นตัวสำรองลงมาแล้วก็วิ่งมาหัวตูมเดียวเข้าไปเลย นะแต่นั่นนาที 87 ก่อนจะถึงนาที 87 เนี่ยเรา ได้เห็นการปรับแก้ของทั้ง2ทีมนะเอาจริงๆ คือพาเลสไม่ได้ เปลี่ยนแท็กติกอะไรมากในการเปลี่ยนตัวคือเปลี่ยนลงไปเพื่อเพิ่มความสดเปลี่ยนตามตำแหน่ง ก่อนถึงนาที 87 ที่ liverpool ตีเสมอเนี่ยนะครับพาเลสเขาเปลี่ยนนาที 62 เขาเปลี่ยนวิลฮิลส์ ลงมาแทนอดัมวาตันนะก็เพิ่มความสดตรงกลางตำแหน่งเดียวกันนาที 74 เปลี่ยน 2 คนเจฟเฟอร์สันเลอมาลงมาแทนเจเรมี่ปีโน่ก็ตัวรุกเหมือนกัน เอ็ดดี้เอ็นกาเทียลงมาแทนอิสเมลาซาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า โอลิเวอร์กลาสเนอร์ก็นิ่งพอเพราะว่าเกมเขายังไม่ได้มีอะไรเสียหาย ไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนเอาตัวรุกออกเอาตัวรับลงเพื่อมาเล่นเกมรับในเวลานั้นมันเหลือตั้ง15นาทีไม่จำเป็นเพราะนั้นเขาเปลี่ยนตามตำแหน่งเพิ่มความสดขณะที่ liverpool โดนสถานการณ์บีบต้องเปลี่ยนต้องปรับในเรื่องแท็กติกด้วย นอกจากกักโปมาแทนแบรดลีย์แล้วขยับตำแหน่งถอยโซโบมายืนแบ็คขวาขยับเวียสมากักโปเล่นซ้ายเนี่ย นาที65สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นยังตามหลังอยู่ก็ส่งเคอร์ติสโจนส์ลงมาแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็เป็นการเพิ่มความสดแล้วเพิ่มบอลที่มันจะขึ้นไปข้างหน้านะครับ ถึงนาที 74 ก็ปรับอีกคราวนี้ปรับแท็กติกฟริมปงลงมาแทนอีบูโกนาเต้ถอดเซนเตอร์แบ็กออกส่งแบ็กขวาลงมาทีนี้ฟริมปงลงมาทีมเล่นยังไงฟริมปงก็ลงมาเล่นแบ็กขวาแบ็กขวาเดิมโซโบเล่นอยู่โซโบก็ขยับไปยืนกองกลางกองกลางกลายเป็นมีโซโบสไลมีเคอร์ติสโจนส์มีกาเฟนแบก ก็ถอยกาเฟนแบกมายืนเซนเตอร์แบ็กนะครับในตำแหน่งที่โกนาเต้ถอดออกไปก็จะยืนแบบนี้แหละทีนี้จังหวะทำเกม บุกต่อบอลขึ้นมากาเฟนแบกก็จะขยับขึ้นมาพาบอลขึ้นมาตรงกลางเหมือนมีกองกลางเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นนาที 74 นะ อีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนตอนนั้นก็คือเฟเดริโก คีเอซ่าลงมาแทนโฟลเรนเวียส เวียสก็เป็นอีกเกมที่เล่นลำบาก เล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว เพื่อน หลายๆคนเนี่ยเล่นเจอเกมของพาเลสเข้าไปเนี่ย แทบจะช็อตไปเลยนะครับ แล้วนาที 84 ก็ยังตามหลังอยู่ 0-1 นะ ก็เปลี่ยนเอาลิโอ เอ็นกูโมอาลงมาแทนอเล็กซานเดอร์ อิซัก อิซัก ถามว่ามีเกมที่ดีไหม คือเขาก็เจองานยากนะด้วยความที่ แน่นอนครับเซนเตอร์แบ็กของพาเลสเขา 3 คน แล้วเขาเข้าใจกันดีมาก นี่คือ 3 คนที่เล่นด้วยกันมาตลอด แล้วก็ถ้าลงสนามพร้อมกันเมื่อไหร่เนี่ยพาเลสเสียประตูยากจริงๆ แล้วเรื่องความฟิต อันนี้การเปลี่ยนผมมองว่าเป็นเรื่องความฟิตนะอีซักเขายังเล่นเต็ม 90 นาทีไม่ได้ อันนี้อาร์เนอร์สล็อตก็พูดเองเพียงแต่ว่า ก็ต้องขยับค่อยๆมีเกมมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยตอนวันนี้อยู่ได้ถึงนาที 84 แต่ผมคิดว่าถ้ามีเอกิติเก้นะอีซักน่าจะอยู่ไม่ถึงนาที 84 เพราะว่าพอพ้นนาที 60-70 เนี่ยมันดูเขาเริ่มโรยแล้วนะครับ จังหวะแข้งขามันดูว่า มันไม่ได้เปรียวอ่ะ มันมีความเหนื่อยอยู่ ถ้ามีเอกิติเก้มาเป็นตัวหมุนเปลี่ยนเพื่อนมันก็จะย้อนกลับไปน่าเสียดายใบแดงของเขานะก็เป็นบทเรียนของเจ้าตัวแหละนะ เกมนี้เขาก็คงแบบอึดอัดอยากจะลงช่วยทีมเต็มที่อ่ะมันลงไม่ได้ ก่อนที่จะตีเสมอเนี่ย จังหวะมีทั้ง2ทีมนะพาเลสก็มีลิเวอร์พูลเองก็มีนะครับมีจังหวะโฟเรนเวียสได้ช้าจ่อๆดีนเฮนเดอร์สันปัดมือเดียวได้เวียสมีจังหวะแหวกลุยเข้าไปมีเหมือนกันอีซักนะครับอีซักมีจังหวะหนึ่งที่แหวกเข้าไปแล้วก็ เหมือนเบี่ยงตัวยิงอ่ะนี่เป็นลูกถนัดเขานะลูกที่เหมือนมันไม่ได้วางเท้ายิงคืออีซักเนี่ย จุดเด่นข้อหนึ่งของเขาคือเขาสามารถยิงได้แทบจะทุกรูปแบบตอนที่อยู่นิวคาสเซิลนะ แสดงให้เห็นว่าเขายิงได้ทุกรูปแบบซ้ายได้ขวาได้มงทำประตูได้หรือว่าแม้กระทั่งจังหวะที่บอลมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะวางเท้ายิงได้ถนัดบอลมัน อยู่ถอยไปข้างหลังนิดนึงเนี่ย เขายังสามารถเบี่ยงตัวล้มแล้วก็ตวัดยิงเนี่ยเข้าเสาไกลได้คือเขาทำลูกแบบนี้ได้บ่อยลูกนั้นเกือบจะทำได้นะ ได้ยิงมันเป็นจังหวะที่กองหลังจะไม่ทันระวัง เพราะดูเหมือนเขาจะเสียบอลแล้วเสียหลักแต่ยิงได้ แต่มันผ่านหน้าปากประตูออกไป ก็ได้เห็นจังหวะแบบนี้เหมือนกัน นะครับ ลูกนั้นเป็นลูกที่แม็กลิสเตอร์แทงเข้าเขตโทษ ก็มีจังหวะทำได้สวยอยู่ พอเคียซ่าลงมามีจังหวะก่อนที่เขาจะทำประตูตีเสมอก็ได้ยิงเฉี่ยวเสานิดเดียวเนี่ย นะครับขณะที่พาเลสเนี่ย สักนาที 70 ไปเนี่ยก็โอเคก็พยายามเล่นให้รัดกุมยิ่งขึ้นเพราะเวลามันแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปโดนลูก open play ของ liverpool ทำได้นะครับพอหลังจากนาที 87 ตีเสมอเนี่ย ผมคิดว่าแฟนบอล liverpool หลายคนก็มองถึงชนะเลยนะโอ้โหแล้วถ้าเกิดว่าแซงชนะได้เนี่ย มันก็เป็นอีกเกมนึงที่ liverpool เนี่ยยิง winning goal หรือประตูชัยในช่วงท้ายเกม และมันก็เกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันเป็นพาเลสนะครับ พาเลสทำได้มากกว่าเป็นลูกทุ่มไกลนะเป็นลูกทุ่มแล้วก็ สุดท้ายแล้ว สกัดกันไม่ขาดวิลฮิลส์ก็กระโดดหม่งได้ดีกว่าลีโอบอลก็เลยกลับไปในเขตโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เกอีก็หม่งเช็ดไปนิดนึง หลุดไปถึงเอ็นเคเทียและเอ็นเคเทียยิงได้เฉียบขาดมากนะครับบอลลอยมาพักอกแล้วตวัดยิงเลยไม่ปล่อยให้บอลตกพื้น ยิงเด็ดขาดลูกนี้ก็อลิซงหมดสิทธิ์รับนะครับ พาเลส สมควรเป็นผู้ชนะอันนี้ก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็น่าชื่นชมการเล่นของพวกเขามากๆนะครับขณะที่ liverpool นะครับเป็นเกมที่ไม่ได้เล่นดีมากแล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามนั้น ก็เป็นความไม่แพ้ที่จะต้อง ดูว่า liverpool เก็บมาเป็นบทเรียนได้ดีแค่ไหนว่ากันต่อในเกมหน้านะครับเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ไปเยือนกาลาตาสลายแล้วก็สุดสัปดาห์ไปเยือนเชลซีแล้วก็พัก เบรกทีมชาตินะครับกลับมาอีกทีเป็นเกมแดงเดือดเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอเค วันนี้ก็เจอกันเท่านี้นะครับยินดีกับคริสตัลพาเลซทำได้เยี่ยมจริงๆนะครับส่วน liverpool ก็แพ้เป็นเกมแรกนะครับวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ